สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโบลิ่งกับรายการ TK Teen รายการที่นำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจของคนวัยทีนเพราะเยาวชนคืออนาคตของชาตินะคะทำให้ประเทศต่างๆทั่วโลกเลยเนี่ยให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพของมนุษย์กันอย่างเต็มที่เลยค่ะ และในวันนี้รายการ TK Teen ของเราก็ยังคงมีเรื่องราวที่มีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆกันอีกเช่นเคย จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างนั้นต้องติดตามชมกันให้ดีค่ะ
Teen Talent พบกิจกรรมดีๆ กับกลุ่มอิสระเพาะรักของนักศึกษากลุ่มเล็กๆ จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ที่ออกมาทำงานเพื่อสังคมและผู้ด้อยโอกาส ช่วง Teen Style จะมาแนะนำวิธีการรักษาสุขภาพ และปรับสมดุลของร่างกาย ตามวิธีทางของศาสตร์จีนโบราณ กับมวยไทชิ และในช่วง TK Teen พบกับเรื่องราวดีๆ จากอุทยานการเรียนรู้ TK Park
เพื่อนๆคะสังคมไทยของเรานะคะเป็นสังคมของความเอื้ออาทรเสมอมาค่ะ แต่ด้วยหัวใจที่ดีงามและอยากจะช่วยเหลือผู้คนในสังคมนะคะทำให้กลุ่มหนึ่งของนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เขารวมตัวกันค่ะ โดยมีจุดมุ่งหมายว่าอยากจะช่วยเหลือสังคมทำให้สังคมดีขึ้น และจะทำงานในรูปแบบของอาสาสมัครค่ะ และพวกเขานะรวมตัวกันในชื่อว่ากลุ่มอิสระเพราะรักค่ะ
Got an angel on the stairs.
Teen Talent
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะโบลิ่งก็นั่งอยู่กับเพื่อนๆกลุ่มอิสระเพราะรักค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
กลุ่มเพราะรักของเรามีความเป็นมายังไงทำไมถึงได้กลายมาเป็นกลุ่มเพราะรักอย่างทุกวันนี้ได้ค่ะ
ครับผมก็กลุ่มพลังนะครับ เป็นกลุ่มอิสระทำงานเกี่ยวกับอาสาสมัครครับ ก็ตั้งกันมาได้ตอนนี้ก็2
ค่ะ
ปีพอดีครับ ก็เริ่มจากการที่ผมกับเพื่อนๆเนี่ย ตอนนั้นยังอยู่ปี2อยู่ ยังหนุ่มๆอยู่ครับ ก็
ยังหนุ่ม
คุยกันว่าเราแบบสนใจอยากทำงานเพื่อสังคมอะไรดีที่นอกเหนือไปจากค่ายอาสาที่มันมีอยู่แล้วในมหาลัยอย่างเงี้ยครับ
ๆค่ะ
แล้วก็ชวนๆกันแล้วก็คุยกัน แล้วก็ลองตั้งเป็นกลุ่มขึ้นมาลองทำงานแบบนี้ดูครับ
อ๋อแสดงว่าเสานี่เป็นจุดเริ่มต้นของกลุ่มพอรักเลย
ครับผมก็เป็น่ผู้ก่อตั้งแล้วกัน
นี และทีนี้รูปแบบของการทำงานล่ะคะกลุ่มพอรักเนี่ยมีรูปแบบของการทำงานยังไงบ้าง
อ่าฮะ เราจะเป็นตัว support งานให้กับกลุ่มองค์กรต่างๆที่เขาต้องการอาสาค่ะ
ค่ะ
คือจะมีองค์กรอื่นที่เขาทำอยู่แล้วเป็นมืออาชีพอยู่แล้ว แล้วเขาต้องการอาสาสมัครไปช่วยเราก็จะเข้าไป
อืมค่ะ
support ตรงนั้นนะครับ กลุ่มพอรักนี่เหมือนกับบริษัทจัดหางานนะครับ
เอ๊ะแล้วอย่างกิจกรรมที่โบลิ่งเห็นอยู่ด้านหลังอันนี้เป็นกิจกรรมอะไรคะตอนนี้ที่ทำอยู่
อ๋อเป็นการสอนเด็ก ด้อยโอกาสอะค่ะชุมชนชื่อชุมชนอะไรนะคะคุณเต๋า
ชุมชนสิริอมาตย์ตรงนี้
ชุมชนสิริอมาตย์จริงๆแล้วพอรักก็ไม่ได้เป็นคนก่อตั้งหรือหลักอะค่ะ
ค่ะ
หลักจริงๆหลักจริงๆคือกลุ่มซอโซ่อาสาค่ะ
คือเรามาช่วยเรามาเป็นอาสาสมัครช่วยเขา
ค่ะ
คือเหมือนเราก็แบบรู้จักการ contact ในการทำงานช่วยเหลืออย่างนี้อยู่แล้วอะค่ะก็เลยมาช่วยกัน
ค่ะ เอ๊ะแสดงว่าอย่างนี้ตอนนี้กลุ่มพอรักเนี่ยก็มีสมาชิกที่เป็นจากเพื่อนๆจากมหาวิทยาลัยอื่นด้วยใช่ไหมคะ
อุ๊ยเยอะค่ะ
ก็จะเรียกว่าสมาชิกก็ได้จะเรียกว่าเป็นแบบเรารู้จักกันแล้วเราก็ชวนกันมาทำงานได้ก็เยอะๆครับ
อ่าฮะ
ตอนเริ่มต้นทำไมถึงตั้งชื่อกลุ่มว่าพอรักล่ะคะ
ชื่อพอรักเนี่ยจริงๆก็เป็นชื่อเพลงนะครับของวง Hope Family ก็เห็นว่าชื่อมันน่ารักดีแล้วก็ตรงกับความหมายของการทำงานที่เรา อาจจะไปทำงานแล้วก็เราไปเจอเด็กๆเนี่ยครับเราก็ไปสร้างความรักความสนุกสนานให้กับเขาก็เป็นการเพาะรักไปอย่างหนึ่งครับ
เพราะรักอะเราถึงเพาะรัก
เพราะรักแรกนี่คือเพราะว่าเรารักนะคะเพราะที่สองคือเราก็เลยเพาะ
ใช่ค่ะ เพาะปลูกต้นรักอย่างนี้
ต้นรักขึ้นมาแน่อย่างนี้เลย
เราช่วยกันเอาต้นรักที่เพาะได้ ส่งไปตามบ้านที่
ตอนนี้เนี่ยเรามีกิจกรรมอะไรที่ทำกันอยู่บ้างคะ
ก็ตอนนี้หลักๆนะคะ เราก็จะมี ฟื้นฟูเด็กที่โรงพยาบาลเด็กอะค่ะ จะมีการสันทนาการกับเด็กช่วงวันจันทร์เช้า อ่าฮะแล้วก็
เป็นทำดนตรีบำบัดนะครับไปร้องเพลงเล่นดนตรีครับ
ค่ะ
สอนเด็กพิการซ้ำซ้อนซีพีอะค่ะ ที่บ้านนนทภูมิ
ค่ะ
คือเด็กพิการเนี่ยนะคะ จะแบบว่าพิการร่างกายพิการสมองด้วย คือบางคนแบบว่าลุกนั่งไม่ได้เลยอะค่ะ ก็ต้องนอนอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเขาอยากจะรู้อยากจะเรียนอะค่ะ ก็สอนกอไก่ขอไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำงานร่วมกับน้องๆเยอะแยะอย่างนี้เนี่ยมีครั้งไหนที่มีความประทับใจเป็นพิเศษบ้างไหมคะช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
มีครั้งหนึ่งคือไปเล่นกับเด็กๆเนี้ยค่ะ แล้วเด็ก ๆ แบบว่าเขาจะเรียกเราพ่อแม่ตลอดอะค่ะ เหมือนเขาผ่าใช่ไหมคะเขาก็แบบแม่ขอนอนตักหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็แบบให้เขานอนตักเขาก็จะแบบลูบแขนโบลูบขาโบอย่างเงี้ยก็ถามว่าแม่ไปโดนอะไรมานู่นนี่อะไรเงี้ยค่ะ โบก็บอกว่าอ๋อยุงกัดพอแบบตอนเย็นปุ๊บจะกลับบ้าน เด็กคนนั้นก็วิ่งเข้ามากอดโบ แล้วก็บอกว่าแม่กลับบ้านไปอ่ะห่มผ้าด้วยนะ เดี๋ยวยุงกัดแม่อีก คือแค่เนี้ยพอแล้วจริงๆอ่ะ
Another turning point, a fork stuck in the road. Time grabs you by the wrist, directs you where to go. So make the best of this test and don't
บอเล็ก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องเฟิร์นค่ะ
น้องเฟิร์นทำอะไรอยู่เอ่ยตอนนี้
ทำคณิตศาสตร์ค่ะ
คณิตศาสตร์ยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะ
ชอบคุณครูคนไหนที่สุดคะ
ทุกคน
เอ้ยทุกคนเลยแหวเขินเขินทำอะไรอยู่เอ่ย
หนูระบายสี
ชอบไหมคะสนุกไหม อ้าวแล้วคุณครูหนูหายไปไหนอะคะ อยู่ไหนเอ่ยคุณครูอยู่ไหนอ้าวน้องผิงเหรอคะ น้องผิงเป็นคุณครูช่วยสอนเหรอน้องผิงอยู่ปอะไรเอ่ย
ม.4
อุ้ยสิโบลิ่งเพิ่งรู้ค่ะว่าคนที่มาช่วยสอนเนี่ยนอกจากน้องๆมหาวิทยาลัยเพื่อนๆมหาวิทยาลัยแล้วนะคะยังมีระดับมัธยมศึกษาด้วยเด็กมากๆเลยค่ะตอนทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
วาดรูปกับ เขียนภาษาอังกฤษครับ
ให้พูดได้หนึ่งประโยคจะบอกอะไรกับคุณครูคะบอกว่า
มันมากครับ
มันมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เอ๊ะครูคะการทำงานของกลุ่มอาสาสมัครเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
คือตรงนี้นะคะก็เราเป็นอาสาสมัครของกลุ่มคนที่ทำงานแล้วค่ะใช้เวลาว่างวันอาทิตย์เนี่ยก็มาสอนหนังสือเด็กวิธีการสอนก็คือว่าเราจะไปซีร็อกซ์หนังสือแบบฝึกหัดของเด็กๆมานะคะแล้วก็ให้แจกให้เด็กๆทำแล้วก็คุณครูอาสาสมัครที่มาช่วยเนี่ยก็จะช่วยอธิบายน้องๆให้เขาเข้าใจอะค่ะมีเอาขนมมาแจกน้องๆค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วในฐานะที่เรียกว่าครูจิ๊บเนี่ยเป็นอาสาสมัครรุ่นพี่รู้สึกยังไงบ้างคะกับนี่เลยพี่เต๋าโบแล้วก็เพื่อนๆอีกหลายๆคนเลยที่เป็นอาสาสมัครรุ่นน้อง
รู้สึกดีใจมากค่ะที่น้องๆนักศึกษาเนี่ยหันใจมาใส่ใจในการทำงานให้กับสังคมมากขึ้นนะคะเพราะว่าเหมือนกับเขาก็จะต้องเป็นคนรุ่นใหม่ต่อไปในอนาคตนะคะ
ค่ะ
อยากให้น้องๆมีกิจกรรมทำมากกว่าเรียนอย่างเดียว
ขอบคุณครูจิ๊บมากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดี
จากการที่ได้เป็นผู้ให้พวกเขาแล้วเเนี่ยเรารู้สึกว่าเราได้รับอะไรกลับมาบ้าง
จริงๆแล้วเนี่ยการมาทำงานอาสาสมัครเนี่ยเราก็อยากบอกไว้เลยว่าเราไม่อยากให้คิดว่าเราได้อะไรผมคิดว่าเรามาทำงานสมัครเราควรก้าวเข้ามาด้วยความคิดว่าเราอยากเป็นผู้ให้ก่อน
การทำอาสาเราไม่ได้เป็นผู้ให้นะเราเป็นผู้รับต่างหากเราได้ความสุขจากเด็กๆเราได้ความใสจากเด็กๆได้แง่มุมต่างๆในชีวิตที่เราไม่ได้เจออะค่ะ เราเป็นผู้รับต่างหาก
นี่ก็เป็นการรับในฐานะที่เป็นผู้ให้
ใช่
จริงๆแล้วครับการทำเพื่อสังคมเนี่ยมันไม่ได้เรื่องยากอะไรเลยอย่างงานอาสาสมัครตรงนี้ครับก็แค่เอาตัวแล้วก็เดินเข้ามาถ้าเกิดอยากจะเริ่มเราพร้อมที่จะเริ่มแล้วตัวเองพร้อมแล้วก็สามารถเริ่มได้เลยครับ
ค่ะ
การช่วยเหลือสังคมเนี่ยไม่ใช่การที่ก้าวเข้ามาในกลุ่มองค์กรก็ได้เราเดินไปตามท้องถนนเห็นคนที่เราสามารถช่วยเหลือได้อะเราก็ช่วยเหลือเขาเลยอย่างเช่นเห็น
ค่ะ ค่ะ
อืม
คนตาบอดจะข้ามถนนแค่เราพาเขาข้ามนั่นก็คือคุณเป็นอาสาสมัครแล้วไม่จำเป็นต้องอยู่ในองค์กรใหญ่หรือทำงานที่ยิ่งใหญ่อะไร
ค่ะ นอกจากกิจกรรมดีๆแบบนี้แล้วนะคะช่วงต่อไปค่ะโบลิ่งยังมีหนังสือดีๆมาแนะนำกับคุณหมอสติเฟื่องอีกเช่นเคยค่ะในช่วง Book Therapy
นะโมตัสสะภะคะวะโต การสวดมนต์ก็เป็นการทำดีถวายแด่พ่อหลวงของเราเหมือนกันนะครับ
41
อาติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมา
42 43 43อีกแล้วหายไปไหนเนี่ย
ไม่หายครับหมอไม่หายไปไหนทั้งนั้นหมอมาช่วยแล้วครับ
ใช่ค่ะหมอไม่ใช่ค่ะหมอไม่ใช่หมอที่หายค่ะ
อ๋อสวัสดีครับเอ้า อะไรหายเหรอครับ
พยัญชนะสิคะมันหายเนี่ยคุณหมอพยัญชนะไทยนี่มันมีกี่ตัวกันแน่คะคุณหมอ
44ตัวครับ
44
และตัวไหนหายไปล่ะครับ
คุณหมอช่วยตามหาให้หน่อยสิคะ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวเชิญหน้าก่อน ว่าแต่เราจะเอาพวกนี้ไปทำอะไรเหรอครับ
ก็พอดีเพื่อนหนูสิคะเขาเป็นชาวต่างชาติเขาอยากจะหัดเรียนหัดเขียนภาษาไทยเขาบอกว่าพยัญชนะไทยพวกนี้มันสวยดี
ครับ ใช่ครับ
หนูก็เลยอาสาจะเป็นคุณครูให้เพื่อนหนู
คุณครู
ใช่แต่ตอนนี้ชักไม่มั่นใจแล้วล่ะค่ะคุณหมอ
งองูจอจานชอชิงนี่ไงครับชอช้างมันหายไปครับมันชอชิงแล้วเป็นซอโซ่เลย
จริงไหมคะคุณหมอช้างหายไปโหคุณหมอนี่อัจฉริยะจริงๆเลยนะคะ
ครับ ครับ โอ้ยไม่ใช่หมอครับที่อัจฉริยะแต่เป็นพระมหากษัตริย์ของไทยต่างหากครับที่ทรงมีพระอัจฉริยภาพที่ทรงประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นมาให้พวกเราได้ใช้กันอยู่ครับ
อ๋อนี่คุณหมอหมายถึงพ่อขุนรามคำแหงที่ทรงเริ่มประดิษฐ์ลายสื่อไทยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็ไม่ได้มีแต่ท่านเพียงพระองค์เดียวนะครับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับรัชกาลที่4ครับ ทรงประดิษฐ์คิดค้นอักษรอริยกะพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6ครับทรงคิดค้นรูปสระและวิธีการเขียนแบบใหม่สอดคล้องกับวิธีการเขียนทางตะวันตกมากขึ้นด้วยนะครับ
ส่วนในสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันน่ะซึ่งเป็นยุคไอทีค่ะ
ครับ
พระองค์ก็ทรงมีพระอัจฉริยภาพทางด้านการประดิษฐ์ตัวอักษรด้วยคอมพิวเตอร์ด้วยค่ะ
ใช่ครับเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับผมมีหนังสือแนะนำครับ
ไหนคะคุณหมอ
นี่ครับ พระอัจฉริยภาพของพระมหากษัตริย์ไทยด้านการประดิษฐ์อักษรครับผม
โอ้น่าสนใจมากเลยค่ะคุณหมอ
ครับเพราะเล่มนี้ บอกไว้หมดเลยนะครับว่าจะเป็นรูปสระวรรณยุกต์ตัวอักษรรับรองว่าเราสอนได้ถูกวิธีสมเป็นคนไทยแน่นอนครับ
ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ
อ๋อไม่ต้องขอบคุณหมอก็ได้ครับเราขอบคุณพระอัจฉริยภาพของพระมหากษัตริย์ไทยเราดีกว่าครับอย่าลืมเขียนภาษาไทยให้ถูกต้องกันนะครับ
ผมรักพ่อครับ ผมจะสัญญาว่าจะตั้งใจเรียนหนังสือ